นะครับ ไหนใครเมื่อวานนี้ได้ฟังได้ฟังพี่โจอี้บ้างครับสำหรับตัว Wellspa นะครับ ใครได้ฟังบ้าง ผมว่าอันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่มาเป็นตัวช่วยนะนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเรา duplication ของเรานะครับ ยังเน้นหนักๆก็คือเรื่องของตัว ที อาร์ เก้าสิบ นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ หลายๆคนที่แนะนำ ที อาร์ เก้าสิบ ไปแล้ว แล้วเขาผอมแล้วนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเราจะมีเครื่องมือใหม่ๆ ในการที่เราจะได้มีโอกาสไปคุยกับเขานะครับ แล้วก็ได้ demo เขา หรือว่าชวนเขามาลอง demo นะครับ แล้วก็ เพื่อนำไปสู่นะครับตลาดของตัว ที อาร์ เก้าสิบ ได้นะครับ ก็คือตัว Wellspa นะครับ ทีนี้ จะมี นะครับ Pre-preview รอบแรกนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเที่ยงตรงนะครับสำหรับตัว คนที่เป็น Ruby Up นะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ พฤหัสนี้นะครับสำหรับ บี อาร์ ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง Ruby เนี่ยจะได้สิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบ เครื่องนะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อกี้เราฟังคลิปเนี่ยนะครับตัว Wellspa เนี่ยเขามีการนะครับปรับเขาเรียก Microcurrent นะครับ ซึ่งเขามีวิศวกรมีทีม engineer นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Nu Skin ไปซื้อบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่อง gadget ด้วยนะครับ แล้วก็ มีบริษัทที่ดีไซน์เครื่องเนี่ยทางฝรั่งเศสนะครับ ก็ช่วยออกแบบให้ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องตัวนี้มันออกแบบมาอย่างดีมากๆนะครับ แล้วก็มีวิศวกรที่คอยออกแบบประจุไฟฟ้านะครับ ที่มันปรับนะครับ แล้วก็ไวขึ้นนะครับ กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะครับ ทีนี้ เครื่องมันช่วยอะไรบ้าง เรื่องของกระตุ้นการไหลเวียนนะครับ เรื่องของการปรับสมดุลนะครับ การผ่อนคลายนะครับ แล้วก็กระชับกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมว่าเราน่าจะหา target group นะครับ คนกลุ่มที่หนึ่งเลยนะครับ คือคนที่ชอบไปนวดแล้วก็อ่า เขาเรียกว่ากระตุ้นนะครับนวดกระตุ้นเรื่องของนะครับ ระบบน้ำเหลืองครับนะครับ เมื่อวานนี้ฟังพี่โจอี้ผมว่าอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ระบบน้ำเหลืองเนี่ยนะครับ อยากจะบอกว่าเลือดเราเนี่ยคือคือของเหลวในร่างกายเนี่ยนะครับ อย่างเลือดเราเนี่ยมันจะมีหัวใจที่มันเป็นตัวปั๊มสูบฉีดนะครับ แต่ว่าน้ำเหลืองเนี่ยไม่มีหัวใจเป็นตัวปั๊มนะครับคำถามก็คือแล้วระบบน้ำเหลืองเนี่ยนะครับ มันช่วยมันเกิดการเดรนได้ยังไง มันเกิดจากการที่เราจะต้องมีการนะครับ ขยับ กล้ามเนื้อครับนะครับ การยกเวท การเดินเยอะๆนะครับ มันถึงจะมีการเคลื่อนไหวของน้ำเหลืองได้นะครับ ซึ่ง อันนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นต่อมที่อยู่กระจายอยู่ทั่วร่างกายเรานะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือเวลาที่ร่างกายเราทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เรายืนเดินนั่งนอนน้อยลงนะครับ อ่า แบบว่าขยับร่างกายน้อยลง เราทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับมากขึ้นนะครับ เดินน้อยลงนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอ่า ไม่ต้องขยับร่างกายเยอะนะครับ ถ้านั่งทำงานก็นั่งอยู่นั่งแช่อยู่เพราะฉะนั้นมันทำให้ระบบน้ำเหลืองในร่างกายเราเนี่ยมันก็ถูกหมุนเวียนลดน้อยลงนะครับ ทีนี้ระบบน้ำเหลืองมันช่วยอะไรบ้าง ก็เข้าไปศึกษานะครับ จริงๆมันมี ตามพวกร้านเลยนะครับที่เขาขายเรื่องของคอร์สนวดนะครับเพื่อช่วยในการ drain น้ำเหลืองนะครับซึ่งระบบน้ำเหลืองเนี่ยนะครับเป็นตัวกลางประสานระหว่างสองระบบระบบเลือดแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงระบบน้ำเหลืองมันจะต้องเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ อวัยวะน้ำเหลืองเนี่ยมีหน้าที่ในการช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวด้วยนะซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยช่วยกำจัดไวรัสและก็สิ่งแปลกปลอมนะครับนะครับแล้วก็น้ำเหลืองเนี่ยนะครับคือของเหลวที่ หมุนเวียนอยู่ในระบบนะครับแล้วก็ซึมผ่านผนังเส้นเลือดฝอยและคอยเป็นสื่อกลางในการลำเลียงสารอาหารนะครับ แล้วก็หลอดน้ำเหลืองเนี่ยคอยทำหน้าที่ในการเป็นท่อนำเลียงแล้วก็กระจายตามส่วนต่างๆตามอวัยวะในร่างกายนะครับ ก็ทีนี้เขาเปรียบเทียบดีมากนะครับอันนี้เป็น wellness center อันหนึ่งเขาบอกว่าระบบน้ำเหลืองเนี่ยก็เหมือนกับนักมวยนะครับที่คอยต่อสู้กับเชื้อโรคแล้วก็สิ่งแปลกปลอมนะครับ ก็ ไอตัวเนี้ยนะครับเรา เวลาเราเจอเชื้อโรคเนี่ยไวรัสต่างๆนะครับสังเกตไหมทำไมบางคนเป็นหวัดง่ายจังนะก็บางครั้งก็อาจจะเจอไวรัสนะเข้ามา attack โดยง่ายนะครับซึ่งหมัดเด็ดของระบบน้ำเหลืองเนี่ยคือมีต่อมน้ำเหลืองที่เป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือดขาวนะครับหรือลิมโฟไซต์แล้วก็เซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆที่จะ ถูกส่งไปทั่วร่างกายผ่านท่อน้ำเหลืองนะครับซึ่งเป็นระบบหมุนเวียนในทิศทางเดียวแล้วก็ไม่มีการไหลย้อนกลับครับนะครับและมีวาล์วเปิดปิดโดยในร่างกายของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลืองซึ่งกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆประมาณเจ็ดร้อยต่อมนะครับอันนี้คือระบบน้ำเหลือง ก็คิดง่ายเป็นเหมือนกับนะนักมวยนะครับที่คอยต่อสู้นะครับการนวดกระตุ้นระบบน้ำเหลืองเนี่ยเปรียบเสมือนการฝึกซ้อมของของนักมวยครับนะครับให้พร้อมต่อสู้ตลอดเวลา คู่ต่อสู้เราคือเชื้อไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นระบบน้ำเหลืองเนี่ย จะต้องถูกฝึกซ้อมนะครับก็ระบบน้ำเหลืองมีโรคสำคัญนะครับ ในการช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับและมีประโยชน์ในการ กระตุ้นนะครับนั้นหน้าที่เราคือ นอกจากการที่เรากินอาหารที่มีประโยชน์แล้วแล้วพักผ่อนแล้วเนี่ยเรายังต้องกระตุ้นระบบน้ำเหลืองให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับด้วยการนวดกระตุ้นระบบน้ำเหลือง ซึ่งจะช่วยเร่งกระบวนการสร้างสารพิษออกจากร่างกาย ลดอาการบวมน้ำแล้วก็คืนสมดุลความของเหลวในร่างกายนะครับ ก็ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มคนกลุ่มที่หนึ่งคือคนที่ชอบไปนวดนะครับ กลุ่มคนกลุ่มที่สองนะครับซึ่งผมว่าก็น่าจะ เป็นกลุ่มเดียวกันก็คือคนที่ทำงานเป็นออฟฟิศซินโดรม ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเยอะมากๆเลยจริงๆ เราสามารถจะโทรถามเพื่อนเลยทุกวันเฮ้ยถามจริงทุกวันนี้ได้ออกกำลังกายบ้างไหม วันนี้นั่งทำงานวันละกี่ชั่วโมง นะครับเฮ้ยเป็นแบบเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมบ้างไหมนะครับซึ่งโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่ามันคือโรคที่กลุ่มคนเนี่ย นั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับแล้วก็ใช้ท่าทางทำงานที่ไม่เหมาะสมเป็นระยะเวลานานนะครับจนเกิดอาการผิดปกติในระบบของร่างกายโดยเฉพาะระบบกระดูก เส้นเอ็นกล้ามเนื้อหรือว่าดวงตานะครับก็อาการของคนที่เป็นโรคพวกนี้นะครับ นะครับ อาการคนที่เกิดจากโรคระบบกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะเกิดจากออฟฟิศซินโดรมได้นะครับซึ่งทำให้เกิดเป็นโรคไมไมเกรนนะครับปวดหัวง่ายนะครับ อย่างบางคนนั่งทำงานนานๆเนี่ยคอบ่าไหล่นะครับแน่นอนนะครับ ปัญหาไหล่งุ้มคอยื่นนี่คนที่ใช้มือถือเยอะนะครับก็บางทีเรานั่งเนี่ยแล้วก็ไหล่ห่อนะนะครับไหล่ห่อแล้วก็คอก็ยื่นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้คนเป็นเยอะจริงๆนะครับเอ็นรัดข้อมืออักเสบกดทับเส้นประสาท นี่แหละครับก็เกิดเกิดจากการที่เราพิมพ์คอมพิวเตอร์เยอะๆนะครับหรือใช้มือถือเยอะๆปลอกหุ้มเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วโป้งอักเสบแน่นอนเลยนิ้วล็อกนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณแขนท่อนล่างด้านนอกอักเสบนะครับ เนี่ย tennis elbow ที่เมื่อวานพี่โจอี้พูดถึงนะครับแล้วก็ปวดหลังจากท่าทางผิดปกติสิ่งเหล่านี้คนเป็นเยอะจริงนะครับวันนี้ในกลุ่มของหมอกายภาพเนี่ยทำไมวันนี้ธุรกิจกายภาพมันเติบโตมากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตลาดที่ใหญ่มากๆจริงๆนะคือทุกคนที่นั่งทำงานในออฟฟิศทุกคนมีอาการมากขึ้นเรื่อยๆครับนะครับจากเดิมออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานในวัย สามสิบถึงสี่สิบ นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนอายุ ยี่สิบ ปีก็เริ่มเป็นกันแล้วนะครับ ก็จนถึง ผู้สูงอายุที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับก็คือกลุ่มเสี่ยงด้วยเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเราจะแนะนำตัว Wellspa นะครับสิ่งที่เราต้องทำอันที่หนึ่งเลยนะครับคือการ list รายชื่อครับนะครับ list รายชื่อ กลุ่มเพื่อนนะครับหรือลูกค้ากลุ่มผมว่ากลุ่มแรกเลยที่เราแนะน่าจะต้องแนะนำอันที่หนึ่งเลยกลุ่มลูกค้าครับนะครับลูกค้าที่กิน ที ไอ ที ลูกค้าที่ใช้ Galvanic Spa ที่เขารู้ประสิทธิภาพของเครื่องอยู่แล้วนะครับทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันลูกค้าที่ใช้ตัว Lumi Spa นะครับลูกค้าที่ใช้ตัว Boost นะครับก็นี่คือคนกลุ่มแรกเลยที่เราต้องนึกถึงนะครับ ต้อง list รายชื่อนะครับแล้วก็โทรหาเขาทันทีนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรครับนัดไปลองเครื่องครับนะครับนัดไปลองเครื่องตอนนี้บริษัทเตรียมนะครับพื้นที่ไว้ดีมากๆนะนะครับซึ่งผมว่ามั่นใจว่า เมืองไทยน่าจะเป็นแค่ประเทศไม่กี่อาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่จะมีเครื่องให้ลองแบบนี้นะนะครับซึ่งบริษัททำเตรียมไว้ดีมากๆนะครับและรับรองว่าใครที่ได้ลองเครื่องนะนะครับทุกคนจะชอบแน่นอนนะครับ เวลาที่เราชวนคนไปลองเครื่องเนี่ยนะครับเราก็สามารถชวนเขาวัดไขมันนะครับเห็นเลยว่าบางคนก็อ้วนนะครับก็แนะนำว่าปิด ที ไอ ที ได้ด้วยนะนะครับติดไปทั้งสองอย่างเลย นะครับ แล้วก็อ่านี่คนกลุ่มแรกครับลูกค้าที่กินใช้อยู่แล้วกลุ่มคนกลุ่มที่สองนะครับคนที่นะครับเข้าโปรแกรมตัว ที ไอ ที กับเราอยู่นะครับ ก็เวลาที่เขาผอมไปแล้วก็ไป คุยกับเขาเรื่องของการลดพุงนะครับลดเซลลูไลท์ต่างๆนะเวลาที่คนผอมแล้วบางคนเนี่ยก็กล้ามเนื้ออาจจะยังไม่ค่อยกระชับนะครับนะครับกลุ่มคนกลุ่มที่สามคือคนที่นะครับเข้าใจเรื่องของระบบน้ำเหลืองนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็คนกลุ่มที่สี่คือคนที่นั่งทำงานออฟฟิศนานๆเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมวันนี้เราอาจจะเปิดนะครับ ถ้าเรา list รายชื่อคนกลุ่มกลุ่มพวกนี้ได้แล้วเนี่ย list รายชื่อออกมานะครับแล้วก็โทรคุยหรือทักแชทก็ได้แล้วถามคำถามง่ายเฮ้ยทุกวันนี้ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์วันหนึ่งกี่ชั่วโมงนะครับปวดเมื่อยคอบ่าไหล่บ้างไหม นะครับคนกลุ่มนี้เชื่อไหมว่า รับรองว่ามีปัญหากันทุกคนครับนะครับ แล้วเราก็คุยให้เขาฟังว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่มันช่วยนะครับเรื่องน้ำเหลืองได้แล้วก็ผ่อนคลายนะครับภายในระยะเวลาสั้นๆและทำเองได้นะครับ หรือจะให้ เอาเครื่องเนี่ยไปให้คนที่นวดทำก็ได้นะครับแล้วก็ชวนเขามาลองเครื่อง หรือว่าจะส่งคลิปให้ดูถ้าไม่มีโอกาสได้มาลองนะครับทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับนะครับหรือจะไปเจอเขาก็ได้นะครับแล้วแล้วก็เอาเครื่องวัดตัว body composition ตัว Tanita เนี่ยไปไปไปวัดเขาด้วยนะครับเอาเครื่องไปวัดนะครับแล้วก็ไปคุยเขาฟังเกี่ยวเรื่องเครื่องนี้นะครับแล้วก็แนะนำ ที ไอ ที ควบคู่ไปด้วยทำทั้งสองอย่างนะครับนะครับเราอย่า รู้สึกว่าเฮ้ยคุยแล้วแล้วก็ปิดแค่ตัว Wellspa อย่างเดียวรับรองครับว่าเราสามารถแนะนำไปควบคู่กันทั้งสองอันได้ ถ้าวันนี้เขาเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเขาจะปวดหลังแต่มันอาจจะเกิดจากการที่เขามีไขมันที่เกินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำไปทั้งสองอย่างได้อันนี้ก็เป็นภาพ before after นะครับ ก็ กระชับขึ้นนะครับอ่าสามารถส่งให้ได้นะครับหน้าท้องนะครับกลุ่มแม่ๆทั้งหลายที่คลอดลูกนะครับเนี่ยเซลลูไลท์อันนี้เห็นชัดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้เครื่องตัวนี้ได้รับรางวัลด้วยนะครับนะครับ ได้ตัว Big Innovation Award ด้วยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจุดขายของ Wellspa เนี่ยนะครับผมว่าขายเรื่องของ ระบบน้ำเหลืองอันนี้ดีมากๆเพราะนวดกระตุ้น นะครับระบบน้ำเหลืองนะครับเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายออฟฟิศซินโดรม ก็ในราคาพิเศษที่สุดนะครับราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ในช่วง preview เนี่ยซึ่งเป็นราคา presale นะผมจะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยเนี่ยช่วงนี้มันเป็นราคา presale คือถูกที่สุดเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย และที่สำคัญคือแถมไปตัวเจลนะครับเพิ่มขึ้นให้อีกหลอดหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นก็ ภายในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เป็น บี อาร์ ขึ้นไปใครที่ไม่ได้เป็น บี อาร์ ก็ขอโควต้าโดยด่วนนะครับกับคนที่เป็น บี อาร์ เอ่อกับคนที่เป็น Ruby นะครับ แล้วก็โอนสิทธิ์กันแล้วก็ทำออเดอร์กันในเที่ยงนี้นะครับ โอเคก็ สิ่งที่สำคัญนะครับคือการลงมือทำนะครับผมพูดไปวันวันพุธที่ผ่านมาถ้าวันนี้เราทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเราใช้สมองเยอะครับนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะกลัวครับนะครับเรากลัวว่าเราจะเจอปฏิเสธเรากลัวว่าคนนู้นจะสนใจไหมคนนี้สนใจไหมหน้าที่เราคืออะไรรู้ไหมนะครับลองทำแบบไม่คิดดูบ้างนะครับลองคุยกับทุกคนที่เรารู้จักนะครับเรื่องของ Office Syndrome นะครับเรื่องของตลาดอินเดียนะครับเรื่องของการวัด body composition นะครับทำแบบไม่คิดนะครับและรับรองว่าเราจะได้ปริมาณครับนะครับ บางครั้งเนี่ยสมองเนี่ยมีกลไกที่ฉลาดมากๆเพราะว่ามันจะป้องกันเราจากความเจ็บปวดนะครับป้องกันเราจากความล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นสมองก็จะสกรีนเอ้ยคนนั้นอย่าชวนเลยคนนี้ เดี๋ยวเขาจะว่างหรือเปล่าคนนี้เดี๋ยวเขาเคยชวนแล้วเจอปฏิเสธ เห็นไหมว่าสมองมันจะสกรีนให้เราครับแต่ถ้าวันนี้เราใช้หัวใจ เราใช้หัวใจทำทำแทนแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เรากำลังทำธุรกิจนะครับที่เราช่วยทำให้คนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ อย่างวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกทีมผมท่านหนึ่งก็ยื่น แอล วาย แล้วนะครับแล้วก็กิน ที เอ็น ที ไปแล้ว ก็เขาชวนเพื่อนที่เป็นคนอินเดียเข้ามาเพราะเขาเห็นโอกาสของตลาดอินเดียแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็อ้วนด้วย คือ ผมไม่เคยเห็นใครที่มีไขมันในช่องช่องท้องยี่สิบเจ็ดนะ ซึ่งคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่แบบ ต้องกิน ที เอ็น ที มากๆนะครับแต่เขายังไม่ตัดสินใจนะนะครับแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องปิดเขาให้ได้นะครับนี่แหละคือ เรากำลัง ถ้าเราไม่คิดมากเราเห็นคนแบบนี้ยังไงเราต้องพยายามที่จะปิดครับเพราะเรารู้ว่าถ้าเขาผอมลงได้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเขามีลูกนะครับ ก็ในวัยวัยรุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ เรากำลังเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้คนอื่นๆได้นะครับงั้นตัว Wellspa ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นด้วยนะครับก็ออกไปแล้วก็ใช้ใจเยอะๆนะครับโหน้องออยเคยเจอยี่สิบแปดโอ้สุดยอดนะครับ เยอะจริงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเยอะจริง เออไม่รู้ทนได้ยังไงนะนะครับ ก็เห็นแล้วหนักแทนเลยนะนะครับหนักหนักแทนหนักทั้งพุงหนักทั้งใจนะนะครับ ไม่ยอมเข้าเออจริงคนกลุ่มนี้นะครับบางครั้งเขาไม่ค่อยมีความคาดหวัง แต่ยังไงเราจะต้องตามปิดเขาให้ได้นะครับ ก็ คนที่ เรารู้จักนะครับบางครั้งหมัดขวาเรื่องเรื่องของ product ไม่ work ยังไม่ตัดสินใจเดี๋ยวจะใช้หมัดซ้ายครับเพราะเขาเป็นคนอินเดียเขาเห็นโอกาสคนอินเดีย ของตลาดอินเดียด้วยเพราะฉะนั้นก็จะใช้หมัดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดอินเดียนะครับรับรองว่าเดี๋ยวจะปิดได้แน่นอนนะครับวันนี้ออกไปทำเยอะๆแล้วใช้ใจทำใช้หัวใจทำครับ ว่าวันนี้เรากำลังสร้างธุรกิจนะแล้วทุกคนมีศักยภาพมากพอทุกคนมีคุณค่ามากเพียงพอนะครับที่จะมีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีนะครับทำไมเราต้องมายึดติดกับการที่เราอยู่ในองค์กรด้วยแล้วทำงานจนเกษียณใครบอกเราว่าเฮ้ย อ่า perception ทำไมวันนี้เราต้องมีมุมมองว่า คนเกษียณต้องเกษียณตอนอายุหกสิบด้วยทำไมเราไม่สามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาแล้วเราเกษียณก่อนได้เรามีอิสรภาพทางการเงินได้ก่อนที่เราจะเกษียณทำไมเราไม่สร้างอิสรภาพทางการเงินในปีสองปีนี้ได้เลยนะครับจากการทำงานอย่างหนักนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ขอให้เป็นเช้าวันจันทร์ที่